สวัสดีด้วยนะครับผมสำหรับวันที่เจ็ดนะสำหรับ การเล่น Livonian Order นะครับผม มาต่อเลยจากเมื่อวานนะครับผม หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเราได้เข้าไปโจมตีพวก มัสโกวีคาซานนะครับผมแล้วก็ได้ขยายดินแดนมาเป็นงูนี่เอง เพื่อที่จะกันดินแดนไว้นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็น่าจะทำการขยายเข้าคาซานกับมัสโกวีเพิ่มนี่เองนะครับผม ฝั่งนี้ผมน่าจะ ไม่ได้ยุ่งแล้วนะทางฝั่งของ เอ่อ เยอรมัน ผมจะไปเน้น ทางด้านของฝั่งนี้ละแล้วก็เดี๋ยวผมจะ เคลมดินแดนในอูเบกด้วยนะครับผม อุซเบก เอา ดูเหมือนว่าออตโตมันกำลังจะรบกับทีโอโดโรอีกรอบหนึ่งนะครับผมโดยที่มีมัสโกวีนะเข้ามามาช่วยอีกแล้ว อืม ออตโตมันขอผ่านทางด้วย เราจะไม่ให้ผ่านนะครับ <laughs> หวงหวงไม่ผ่านไม่เคยผ่าน ตอนนี้ buff area ของเอ่อ buff ยุคมาแล้วนะครับผม buff ยุคแรกที่ผมจะเลือกก็น่าจะเป็นตัว War Score Cost versus Auto Religion นั่นเองครับผมหมายความว่าถ้าเรารบกับ ศัตรูที่เป็นศาสนาอื่นเนี่ยเราสามารถ ทำเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเอาดินแดนได้มากขึ้นนะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกเราจะคงจะไม่ได้ทำอะไรนะครับผมรอจนกว่าที่สัญญาของมัสโควีจะหมดนั่นเองนะครับผมแล้วเราจะได้ เข้าไปเอาดินแดนในมัสโควีต่อนั่นเอง เอแต่ว่าดินแดนในมัสโควีเคลมผมหมดแล้วนี่หว่า ตอนนี้พันธสัญญาของเรากับมัสโควีได้หมดไปแล้วนะครับผม เราก็จะ เคลมอีกสักที่หนึ่งนะครับผม ก่อนที่จะเข้าไปโจมตีมัสโควีนะ โอ้เลือกผู้นำคนใหม่ยังกันหนักเลยได้สิฉันจะเอาเมอร์เชนซันเหมือนเดิมเลยละ ดีเซนนะดีเซนไม่ได้แย่นั่นเอง โอเคทีนี้ผมจะเคลมมัสโกวาเลยนะครับผมแล้วก็ เราจะดึงนักการทูตลงมา เพื่อที่จะ ทำการ กดประกาศสงครามนั่นเอง เราจะ เรียกแคลิกะนะครับผมให้เข้ามาช่วยซีดดินแดนสักนิดสักหน่อยนะครับผมส่วนที่เหลือเราก็ลบเองนะ แต่ตอนนี้รอนักการทูตมาก่อน โอเคมาแล้วผมก็จะกดเปิดเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานั่นเอง ดูทรงแล้วเนี่ยผม ว่าผมขี้เกียจที่จะไปนั่งปราบกองทัพของมัสโควีนะครับผมผมจึงเลือกที่จะ เรียกเดนมาร์กมาแล้วกันนะ เพื่อที่จะให้ กองทัพของสวีเดนนั้น เออไม่สิต้องเรียกว่า จะเป็นการล่อให้พวกทหารของมัสโควีเนี่ยวิ่งเข้าไปในสวีเดนแล้วก็ไปรบทหารสวีเดนนะครับผม เอ้าดูเหมือนว่าสถานที่หนึ่งที่เราเห็นเรามองเห็นได้นะครับผมในอูเบกนะครับผม แต่ว่ายังไงผมก็จะเวสไซบีเรียผมขอดูได้ผมอยากเห็นฝั่งนู้นว่ะ เฮ้ยขอดูได้ ไม่ใช่ขอดูเลยขโมยแผนที่ <laughs> ดูได้อยู่ สวยสวยสวย ผมก็จะเคลมอุซเบกต่อนะครับผม แล้วเราก็ทำการเคลมไปเรียบร้อยนะ ต่อไปเราก็ทำสงครามกับอุซเบกต่อนะครับผม เพื่อที่จะเก็บดินแดนของเอ่ออูรัลนะครับผมที่ผมยังเห็นอยู่ตรงเนี้ย มันยังมีอยู่นิดนึงนะ เนี่ยดินแดนหนึ่ง แล้วก็ไอเดียสุดท้ายของเราเราก็กดไปเลย ทีนี้ผมไม่ต้องมาหาเหตุผลหรือว่าเคลมดินแดนแล้วครับผม เพราะว่า ไอเดียสุดท้ายเนี่ยก็คือในกรณีที่ดินแดนของประเทศเราล่ะติดกับประเทศไหนก็ช่างนะครับผมที่เป็นศาสนานอกที่ไม่ใช่ศาสนาเอ่อ คริสเตียนคาทอลิกเนี่ยเราสามารถเปิดสงครามแบบ Holy War ได้เลยนะครับผม แถมยังเอาดินแดนได้เยอะด้วยนั่นเป็นอะไรที่แจ่มสุดๆไปเลย แล้วก็ดูเหมือนว่ามัสโควีจะยอมแพ้แล้วครับผม สิ่งที่ผมจะเอาก็คือประมาณนี้เลยนะ ประมาณนี้เลย โอเคเอาไปเลย ตอนนี้ผมยังไม่เปิดกับอุซเบกต่อนะครับผม เดี๋ยวต้องจัดการกับเรื่องของ การคอดินแดนที่เยอะแยะ พวกนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็กบฏในบ้านนะ เยอะแยะไปหมดเลย สถานการณ์ตอนนี้ดูค่อนข้างย่ำแย่นะครับผม <laughs> กบฏโคตรเยอะเลย อะไรกันวะนี่ แล้วก็ดูเหมือนว่าผมต้องพักทำสงครามยาวๆนะครับผมเพื่อมานั่งปราบกบฏออกให้หมดก่อนนั่นเอง ตอนนี้สถานการณ์เริ่มดีขึ้นในระดับหนึ่งแล้วนะครับผม แต่ว่าติดอยู่อย่างเดียวก็คือ manpower หมดนั่นเอง ให้ตายเถอะแล้วก็เงินกับ economic เราก็เริ่มเสียหายแล้วนะครับผมตอนนี้ ก็เท่ากับว่าเสียหายหลายแสนอยู่เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ event disaster นั้นหายไปแล้วนะครับผม one phase สวยงาม นั่นหมายความว่าพวกกบฏหรือว่าอะไรต่างๆจะเกิดในบ้านเราน้อยลงนะครับผม ดีเหยียบ ทีนี้รู้สึกว่าตอนนี้เอ่อทางของเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ แล้วก็วิธีทางแก้ปัญหาผมก็คือ ไปปล้นยังไงล่ะ แล้วก็ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมไม่ได้มีความต้องการที่จะเอาดินแดนใน โปแลนด์แล้วนะครับผม ผมน่าจะ น่าจะเอาแค่ สามตรงนี้นะครับผม แล้วก็ลองเช็คสิ อืม ตรงนี้ไม่มีปัญหานะผม แล้วก็ที่เหลือจะเป็น เงินกับวอลเล็บนะ แล้วก็ ที่เหลือเนี่ยผมจะทำการให้พวกออสเตรียไปนี่เอง เพราะเราจะพยายามเพิ่มอำนาจให้ออสเตรียนะ ให้ออสเตรียเป็นคนแบกเรานะครับ เพื่อจะไปรบออตโตมัน พอดูทรงแล้วเกมนี้ออสเตรียน่าจะมีประโยชน์สำหรับเรามากๆเลย เพื่อจะไปตีออตโตมันนะ แล้วก็นะครับผมดูเหมือนว่าทางฝั่งของ โปแลนด์น่ายอมสงครามแล้ว เราก็จะ ผมว่าผมอยากได้ War Reputation นะครับผม ก็เลยจะเอาเงินประมาณนี้นะ แล้วก็เอา War Reputation อืม ทีนี้ดินแดนเราก็ติดกับดินแดนออสเตรียแล้ว หลังจากจบสงครามมาสักพักนะครับผม ผม ผมเพิ่งนึกได้ว่า ผมน่าจะ ทำการลบป้อมบางส่วนออกนะ เพราะป้อมมันค่อนข้างเยอะเลย แล้วเราก็จะ ทำการรักษา เอ่อ เสถียรภาพของตัวเศรษฐกิจภายในประเทศสักพักก่อนนะครับผม ตอนนี้เศรษฐกิจดูย่ำแย่จริงๆ <laughs> ตอนนี้ผมเป็นสงครามระหว่างมัสโกวีกับคาซานนะ แต่ มัสโกวีนายยังเจอปัญหาเดิมนะ ก็คือนายผ่านดินแดนฉันไม่ได้นะ <laughs> ตอนนี้ประเทศผมใหญ่ก็จริงนะครับผม แต่ว่าปัญหาหลักๆก็คือที่ทำให้เงินมันไม่ค่อยขึ้นนั่นเองก็เพราะว่าเรื่องของภาษานะ เท่าที่ผมเข้าใจ เพราะว่าในดินแดนที่มันเป็นไม่ใช่ภาษาหลักของเราเนี่ย มันจะมี debuff ตามนี้เลยนะครับผม ก็คือเราจะได้เงินน้อยนั่นเองในเขตที่เป็นภาษาอื่น นะครับ แล้วก็ เหตุผลที่ผมยังไม่ เลือกภาษาเป็นภาษารองเพราะว่าเรารับไม่ได้นั่นเอง <laughs> เราจะเปลี่ยนภาษามันเป็นปรัสเซียนทีหลังนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเศรษฐกิจก็เริ่มดีขึ้นนะครับผม แล้วก็ manpower เริ่มพอมีแล้ว อีกสักนิดสักหน่อยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ผมว่าผมน่าจะพร้อมจะเปิดกับอูเบกแล้วนะ เราก็ เคลื่อนกองทัพกันเลยดีกว่า แต่รู้สึกว่าตอนนี้ผมเริ่มนึกได้นะครับผม เพราะว่าค่า governing capacity ผม นั้นตันไปแล้วนะครับผม แล้วก็ตันไปแล้วนะ ทีนี้ผมว่าผมน่าจะรอเทคโนโลยี สิบสอง กันแล้วนะครับผม ของตัว Administrative นะ ต้องรออีกสักแป๊บเดียวนะ ถึงจะสามารถกดเทคโนโลยีนี้ได้ เพื่อที่จะเพิ่มค่าของ governing capacity นั่นเอง เอ้า อะไรกันเนี่ย ออสเตรเลียเข้าสงครามกับฝรั่งเศส สงครามอะไรกัน Holy Roman Reclaim อ๋อ ออสเตรียเอาดินแดนของ Holy Roman คืนนะครับผม ถามว่าเราเข้าไหม เข้า แต่ถามว่าเราไปทำอะไรไหม ไม่นะครับผม <laughs> เราจะอยู่ที่เดิม แล้วก็เททหารอยู่นี่แหละ บอกเลยว่าตอนนี้นั่งกินป๊อปคอร์นแล้วก็ดูออสเตรียกับฝรั่งเศสรบกันนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของด้านเทคโนโลยีกันหน่อยนะครับผมว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะ ตอนนี้เทคโนโลยีผมก็ ค่อนข้างเขียวนิดหน่อยนะครับผม ถือว่าดูดี เทียบกับออตโตมันแล้วออตโตมันก็ไปไกล ออสเตรียยังล้าหลังอยู่นิดนึงนะครับผม สเปนเช่นกัน แล้วก็ทางฝั่งนี้เหมือนกันนะกำลังล้าหลังกันอยู่ ยังไม่มีปืนเลย เรามีปืนละ เราน่าจะ รบกับพวกนี้ได้ง่ายๆนะ พวกอุซเบก มัสโกวี คาซาน พวกนี้ โอเค แล้วก็ดูเหมือนว่าเราได้เทคโนโลยี สิบสอง แล้วครับผมของ Administrative นะครับผม เราก็น่าจะเลิกที่จะเทรนทหารแล้วก็ เปิดกับอุซเบกเลย Holy War ด้วยนะครับผม เอาดินแดนได้ค่อนข้างมาก แล้วก็ไม่เสีย point diplomatic ด้วย เวลาเราเอาดินแดนที่มันแบบ เกินขอบเขตนะครับ รู้สึกว่าทางกองทัพของอุซเบกกับกองทัพไครเมียนี่จะกลัวกองทัพผมจนไป siege อย่างเดียวละ นั่นก็ดี เราจะ ได้ไม่สูญเสีย manpower เยอะเกินไปนะครับผม มันเป็นการดีนะ เรียบร้อยไครเมีย แตกพ่ายแล้ว เราจะทำการดึงเงินจากไครเมียนะครับผม แล้วก็ War Rep Transfer Trade Power เราไม่มีอะไรที่จะเอามากกับไครเมียนะครับ แล้วก็อุซเบกเนี่ยตอนนี้ผมยึดไปทั้งบ้านละ น่าจะเอา <laughs> ไม่น่าทั้งหมดนะ หลักๆ เพราะว่า เปลืองนะครับผม เปลือง point แล้วก็จริงๆเราทำแค่ achievement ไม่จำเป็นต้องไปยึดหมด ขนาดนั้น เข้าใจไหม หืม หมายถึงตัวฉันน่ะ ผมจะยึดเป็น state นะครับผม มันได้ดูสวยๆ อ่ะ ทีนี้ก็เอาเงินมา แล้วก็จ่าย war rep มา อุ้ย เขายังไม่ยอมอีกเนี่ย เป็นได้ไงกัน เป็นไปได้ยังไงกัน อ่า ดูเหมือนว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับผม ฝรั่งเศสได้เข้ามาถึงบ้านผมแล้ว มาทำไมกันเนี่ย หืม อืม โอ้ย ในที่สุดมันก็ยอมสักทีนะครับผมสงคราม โอเค จบได้เลย ทีนี้เราก็จะทำการ คอดินแดนให้หมดนะครับผม แล้วก็ผมจะทำกองทัพพวกนี้ เดี๋ยวถอยมาก่อนดีกว่า โอ้ผมไม่น่าไหวกับฝรั่งเศสเท่าไหร่ ต้องรอกองทัพใหญ่มาก่อนนะครับผม อืม กองทัพฝรั่งเศสแล้วยังไงอ่ะ อืม อูฟโอ้ เจ็บหนักเลยสิ สี่หมื่นทหารตรงนี้ของฝรั่งเศสนะผม หายไปกับตา ว้าว สงครามออสเตรียจบแล้วกับฝรั่งเศส ออสเตรียได้อะไรมามั่งเอ่ย ฝรั่งเศสเสียดินแดนประมาณสองดินแดนนะผมเท่าที่ผมเห็นตอนนี้ ออสเตรียไปแค่สองเหรอ บ้า ลบตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยนะ อืม แต่ไม่เป็นไร <laughs> ดูเหมือนสงครามของมัสโกวีกับสงครามของคาซานจะไม่จบไม่สิ้นนะครับผม ดังนั้นแล้วฉันเนี่ยจะเป็นคน ฉันจะเป็นคนจบสงครามให้แกเองอะนะ มัสโกวี เอาละสงครามของพวกแกควรจบได้แล้วนะ อืม ไปเลย ทางที่ดีที่สุดสำหรับการทำ เอ่อ war score ในสงครามรูปแบบของ กับแบบสงคราม Holy War นะครับผม ก็คือการจะต้องสู้กองทัพศัตรูให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับผม มันคือหัวใจหลักนะ มันไม่ใช่การที่แบบเราต้องยึดอย่างเดียวนะครับผม บางทีไอ้สงครามเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไปยึดดินแดนนะครับผม คือหลักๆเราแค่โจมตีกองทัพเขาให้ได้มากที่สุด แล้วก็ทำ war score ให้มากที่สุดเนี่ย เราก็สามารถจบสงครามได้เลย แล้วก็เก็บดินแดนในประเทศเขาได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องยึด ผมว่าผมเลยเลือกที่จะให้กองทัพเล็กผมยึดนั่นเองนะ แล้วก็ส่วนกองทัพใหญ่ก็ไล่ขยี้แล้วก็ดูสิครับผม ผมแค่ส่วนใหญ่ตีทหารของมัสโควีส่วนใหญ่นะผม แต่ว่า <laughs> ไม่ได้ยึดมาซะส่วนใหญ่นะ ก็กลายเป็นว่าผมสามารถจบสงคราม ร้อยเปอร์เซ็นต์ war score ได้นั่นเอง แกผมจะเอาประมาณนี้ แล้วก็ป้าบไปเลยนะครับผม โอ้โห โคตรใหญ่ โอเค เราจะคอดินแดนที่เป็นดินแดนที่ยึดมาได้ก่อนนะครับผม แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะเปลี่ยนศาสนานะ ที่ยังไม่ได้นี้ โอเค ประมาณนี้นะครับผม สำหรับวันนี้นะ แล้วก็ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะครับผม ลงคลิปเป็นไดอารี่เด้อ ถ้าชอบก็กดไลค์ แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับผม สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะนะ บ๊ายบาย ไปแล้ว